กลายเป็นประเด็นที่คนแห่แชร์กันรัวๆ เมื่อสาวกระแตลุกขึ้นมาทำ challenge Bangkok City พลิกโฉมการใส่ชุดไทยให้ดูโมเดิร์นสลัดภาพจำความแก่ที่หลายคนเคยสบประมาททิ้งไปแบบไม่เหลือซาก เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ชุดไทยให้กลายเป็นความสวยเก๋สากลที่แท้ทรู แถมยังถ่ายทำที่แลนด์มาร์คสำคัญทั่วกรุงเทพงานนี้ไม่ได้มาแค่ความสวย แต่สาวกระแตยังประกาศก้องขอเป็นหัวเรือใหญ่ดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้กระหึ่มโลก ผ่านการนำเสนอวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวผ่านลุคสุดจึ้งหน้าแลนด์มาร์คสำคัญ เพื่อให้สายตาคนทั้งโลกได้เห็นว่าผ้าไทย ชุดไทย ถ้าคนไทยตั้งใจทำ มันอลังการไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ กระแตยังได้เชิญชวนชาวออนไลน์ใส่ชุดไทยประยุกต์พร้อม challenge เพลง Bangkok City ซึ่งเป็นเพลงแนว Feel Good Dance Hall Latin Pop ที่ผสมผสานเมโลดี้ไทยอย่างลงตัว เพื่อนำเสนอพลังซอฟต์พาวเวอร์และเสน่ห์ของกรุงเทพมหานคร ให้ผู้ฟังทั่วโลกได้สัมผัสจนเกิดกระแสการเต้นและทำคอนเทนต์บน TikTok และ Instagram เป็นอย่างมาก เพื่อยกระดับเพลง Bangkok City ให้มีความเป็นสากลมากขึ้น กระแตได้ร่วมงานกับโมฮอบบี้โปรดิวเซอร์เจ้าของรางวัลแกรมมี่อวอร์ดและเพลงนี้ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ในงาน Miss Universe 2025 The 71st Miss Universe จนกลายเป็นกระแสไปทั่วโลก นางงามเขมรก็ไม่พลาดที่จะออกมาตามเทรนด์ของพี่ไทยด้วย ตามคอนเซปต์ Don't Thai to me but I wanna be Thai ในห้วงเวลาที่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยกำลังแผ่ขยายอิทธิพลผ่านงานสร้างสรรค์คุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือบทเพลงที่ได้รับความนิยมระดับสากล ก็จะมีภาพจากฝั่งเพื่อนบ้านที่ตามมาในเวลาไล่เลี่ยกันกลับเป็นไปตามคาด นั่นคือความพยายามแสวงหาความสำเร็จผ่านทางลัดด้วยการหยิบยกสูตรสำเร็จของไทยมาเปลี่ยนป้ายชื่อ และรีแบรนด์ด้วยความภาคภูมิใจว่าเป็นของตัวเอง ล่าสุดเวที Miss Infinity Cambodia เวทีประกวดสาวสองของกัมพูชา ซึ่งขึ้นชื่อว่าเรื่องการอ้างสิทธิวัฒนธรรมมาปรับใช้จนกลายเป็นภาพจำประจำกองประกวด ก็ไม่พลาดเทรนด์นี้เช่นกัน จึงได้เปิดตัวสไบ LGBT ในรูปแบบสไบ match คู่กางเกงพร้อมประกาศตัวเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นใหม่ และกล่าวว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของกัมพูชา ผ่านโพสต์ประชาสัมพันธ์ถึง 4 โพสต์รวด โพสต์ที่ 1 ระบุข้อความว่าเทรนด์ใหม่สไบ LGBT โพสต์ต่อมาระบุข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่สไบ LGBT ของกัมพูชา ส่วนโพสต์ที่ 3 ระบุว่าเรามาร่วมกันนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ที่ผสมผสานกับตัวตนที่แท้จริงของกัมพูชา โพสต์ที่ 4 ระบุข้อความว่าการใช้เสียงเพื่อแสดงออกถึงความทะเยอทะยาน พลังแห่งการเรียกร้องความยุติธรรม และความเท่าเทียมของกลุ่ม LGBT ที่เวที Miss Infinity Cambodia พยายามนำเสนอมา สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดคือการที่เวทีประกวดสาวสองอย่าง Miss Infinity Cambodia หยิบยกคำว่าความยุติธรรมและความเท่าเทียมมาเป็นแกนหลักในการสื่อสาร ทว่ากลับมองข้ามความยุติธรรมพื้นฐานอย่างการเคารพสิทธิทางปัญญาของเพื่อนบ้านไปอย่างน่าเสียดาย โดยเพจขยี้นางงามได้โพสต์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ด้วยว่าพนมเปญซิตี้มาแล้วไม่มีศักดิ์ศรีเลยเขมรเอ้ย 5555 ทำให้ชาวเน็ตชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่น Copy number one in the world Don't try to me but I wanna be Thai แล้วปากพากันเห่า Don't try to me ที่ไหนได้แต่สั่นอยากเป็นไทย ตามหลังทุกหนึ่งก้าว งงเนาะ ตามรอยไทยเสมอ เห็นไทยใส่อะไรก็ใส่ตาม แฟนพันธุ์แท้ไทยแลนด์ ก๊อปปี้แลนด์แดนเขมร อยากเป็นไทยใจจะขาดแล้วเหม็นบอก เปิดด่านที่จะสั่งซื้อชุดไทย 55555 อยากเป็นไทยใจจะขาด ไหนบอก Thailand ladyboy ไง เขาเรียกเลียนแบบไทย จะเป็นไทยให้ได้เลย ปากบอกเกลียดไทยแต่ยัดเยียดความเป็นไทยให้ตัวเองสุด FC Thailand 555 มันมีเราเป็นไอดอล เมนอยากเป็นไทย ใจจะขาด 55555 พวกเขาไม่มีอะไรเลย มาตั้งแต่เกิดกันแล้วล่ะค่ะหากย้อนมองวีรกรรมที่ผ่านมา ภาพการนำชุดไทยศิวาลัยซึ่งเป็นชุดไทยพระราชนิยม อันทรงเกียรติและมีอัตลักษณ์ชัดเจน ไปสวมสิทธิและป่าวประกาศว่าเป็นชุดดั้งเดิมของกัมพูชา ถึงขั้นจัดขบวนแห่พานางงามเดินสายรอบเมืองอย่างภาคภูมิใจ แต่ความพยายามครั้งนี้กลับเกิดความย้อนแย้งอย่างรุนแรง เมื่อแฟชั่นดังกล่าวนอกจากจะถูกมองว่าเดินตามรอยประเทศไทยแล้ว ยังเป็นการหักหน้าเพจ Love Khmer Culture เพจ IO ชื่อดังของกัมพูชาที่โดดเด่นด้านการเคลมวัฒนธรรม ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 200,000 คน โดยก่อนหน้านี้เพจดังกล่าวเคยเป็นหัวหอกสำคัญในการออกหน้าโพสต์ข้อความทั้งภาษาอังกฤษและภาษากัมพูชา วิพากษ์วิจารณ์แฟชั่นฝั่งไทยที่ใส่สไบคู่กับกางเกงว่าเป็นการบิดเบือนทำลายวัฒนธรรมไม่ใช่อัตลักษณ์กัมพูชา แต่วันนี้พวกเขากลับต้องมาเผชิญหน้ากับงานดีไซน์ลักษณะเดียวกันจากคนในชาติของตนเองโดยเพจ Love Khmer Culture ระบุข้อความว่าการบิดเบือนทำลายวัฒนธรรมไม่ใช่อัตลักษณ์กัมพูชา วัฒนธรรมกัมพูชาไม่ใช่สิ่งที่สามารถนำมาผสมผสานหรือดัดแปลงได้ตามอำเภอใจ โดยปราศจากความเข้าใจและความเคารพ มีบุคคลบางกลุ่มนำสไบกัมพูชา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอารยธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ มาสวมใส่คู่กับกางเกงยีนสมัยใหม่ โดยละเลยบริบททางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการบิดเบือนความหมายที่แท้จริงของสไบกัมพูชา แต่ยังส่งผลกระทบต่อศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ และคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมของชาติอีกด้วย ดังนั้นการนำเสนอในรูปแบบนี้จึงไม่สามารถถือเป็นอัตลักษณ์ของกัมพูชาได้ เพราะอัตลักษณ์กัมพูชาที่แท้จริงของชาวกัมพูชา คือการเป็นผู้ที่มีความรู้ ความเคารพ และความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์วัฒนธรรมของตนเองอย่างถูกต้อง กัมพูชาออกมาเรียกร้องให้โลกยอมรับในตัวตนควรเริ่มต้นจากการสร้างสรรค์ไม่ใช่การหยิบฉวย เพราะตัวตนที่แท้จริงย่อมเกิดจากรากแก้วที่บ่มเพาะด้วยสมองและจิตวิญญาณของตนเอง การพยายามป่าวประกาศให้โลกเชื่อว่าวัฒนธรรมของตนเองยิ่งใหญ่ แต่กลับเริ่มต้นด้วยการหยิบฉวยรากเหง้าของผู้อื่นมาสวมทับ ทั้งที่ตนเองไม่เคยแม้แต่จะสืบทอด บ่มเพาะ หรือพัฒนาต่อยอดขึ้นมาด้วยมันสมองของตนเอง การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะลดทอนคุณค่าของพื้นที่ LGBT ที่ควรเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ต่อตนเอง แต่ยังเป็นการประจานถึงมาตรฐานการสร้างสรรค์ที่ไร้รากเหง้า ยอมจำนนอยู่ภายใต้ร่มเงาของผู้อื่น แล้วทึกทักเอาเองว่าเงาที่อาศัยอยู่นั้นคือแสงสว่างที่ตัวเองค้นพบ